เส้นทางของหน่องแลนเดอร์ ต้องสู้ถ่ายคลิป ไปวันวัน เส้นทางของหน่องแลนเดอร์ ต้องสู้ถ่ายคลิป ไปวันวัน หาคนติดตามหาผู้รับชมผลงาน หาคนติดตามหาผู้รับชมผลงาน ถ้าท่านถูกใจ แล้วค่อยกดติดตาม กดไลค์เมื่อท่านถูกใจ ไม่เป็นไร ถ้าไม่ถูกใจ คอมเมนต์ก็ยังดี ดีกว่าไม่มีคนมาพูดคุย น้องเลนเดอร์ คนนี้จะมีผลงานให้ท่านผู้ชมถูกใจ น้องเลนเดอร์ คนนี้จะมีผลงานให้ผู้รับชมติดตาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม ตอนนี้นะฮะ เช้าตรู่วันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมา หาคนหาหนู บ้านห้วยยางนะครับเมื่อคืนนะครับ ประทานโทษครับผม เมื่อวานเย็นครับผม เขามาปักกดไว้แล้วครับผม แต่ยามค่ำนะผมไม่ได้เข้ามานะครับเพราะมีภารกิจครับ คลองน้ำที่กว้างยาวขนาดนี้ครับผม อยู่บริเวณบ้านค่ายหมื่นแพ้วอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ อากาศสดชื่นเหลือเกินครับผม ถนนหนทางก็ ประมาณนี้ครับผม เช้านี้นะฮะ จะมีหมอกครับ กันพอสมควรเลยครับผม หมอกก็สร้างสีสันธรรมชาติได้งดงามเหลือเกิน สองข้างทางก็ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ น่าจะเป็น ยูคาลิปตัสครับผมโอ้มีกระท่อมด้วย ผมมาเรื่อยๆครับไม่แน่ใจว่า ใกล้ถึงหรือยังครับผม โอ้โหทางครับพี่น้องโอ้โหโอ้ยเอ้ยเอ้ยอียา อ่า อีกสักหน่อยครับผมประมาณการ น่าจะใกล้แล้วครับผม เมื่อวานเย็นๆมาก็ เริ่มจะคลับคล้ายคลับคาแล้วครับ ต้นมะพร้าวสองต้นนี้ คิดว่าคงจะใกล้ถึงแล้วครับ ปึ๊บอียะ โอ้บรรยากาศผมซ้ายมือก็คือทิศตะวันออกครับ เห็นไฟแวบแวบถึงแล้วครับผม คิดฮอดจังเลยไม่เจอกันตั้งคืนหนึ่ง บรรยากาศครับท่านผู้ชมครับผม แหมก่อนจะเข้ามานะครับ มีเสียงตามสายให้ฝากซื้อไฟด้วยครับผม อรุณสวัสดิ์ครับท่านคุณเดชครับผม
เอาว่าจะนี่ ว่าผมว่าจะถามว่านั่น ทำไม
สวัสดีครับพ่อเอ๊ะครับ
เสร็จแล้วใช่ไหม
ครับครับครับ
แม่คนหาหนูนี่
เออโชคดีครับ
ทำไมเสร็จแล้วใช่ไหม
ยังยังก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วแหละก็เสร็จแล้วตอนนี้รอพวกเรากลับไปก่อน
อืม
ครับผมกลับไปก็ไปรับเข้ามา
อยู่ที่ไหน
เอาก็อยู่บ้านเขานั่นแหละ
กลับไปบ้านแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนี้อยู่บ้านแล้วนะก็รอนั่นแหละประมาณนี้ครับผมวันนี้ทีมงานของเรามาสองคน
ไม่ถ้าจะย้ายไปถ้าจะย้ายไปโน่น
ฮะ
เขาเกี่ยวหมดแล้วใช่ไหม
อ่าได้ได้ครับผม
แล้วหลังกุดหลังกุดละลมเหรอ
ใช่ใช่จะเป็นหนองค้าครับผมจะเป็นหนองค้า
กอไผ่หรือ
ครับเป็นหนองค้าที่เราไปนั่นแหละ หนองค้าที่ว่าไปเดือนเดือนเมษานั่นแหละครับผม
หลังกุดละลมไม่ไม่หลังกุดละลมนี่ก็
ที่เก่าที่เดิมเราเสร็จไหม
ที่ที่เราไปเนี่ย
อ๋อก็เกี่ยวเสร็จอยู่ประมาณ
ใกล้ๆเนี่ย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
นั่งโอเคแล้ว
ก็ลงได้ครับลงได้
แล้วเกี่ยวเกี่ยวเก่าเกี่ยวใหม่
อืมเกี่ยวใหม่เลยนะ
ได้กี่วัน
โอ้ ใหม่ๆก็จะประมาณสักสองสามวันสี่ห้าวันประมาณนี้แหละดูจากมันยังไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่เลยเนี่ย
โอเคแล้วทำธรรมดา ธรรมดาคนบ่ต้องเลยนะ
แล้วเมื่อคืนเป็นไงฮะ
โอ้ย
ได้กี่แต้มกัน
ไม่คือไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ฮะ
ติดหลังเดียวขาดเลยนะ
พอพอพอเอได้ไหม ได้ไหมฮะ
ไม่ถูกเลย
ไม่ไม่ได้ตัวเหรอ
หัวขาด
ยุง
ตัวลงได้ได้ได้กี่แต้มเมื่อคืนเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้แต้มเลย
คนก็
ไม่คือ
คนก็เยอะ
เพราะว่าถ้าถ้าจะย้ายไปกับ <coughs> นี่ถ้าพ่อใหญ่หมายเสร็จแล้วแกจะมาไหมเนี่ย
เดี๋ยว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 
โทรคุยด้วย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโทรหาแก
ถ้าถ้าถ้ามาก็ จะได้ย้ายไปโน่นเลยดอกแล้วแล้วเจ้าก็เจ้าก็เลยไปรับเลย
ครับผมครับผม เดี๋ยวถ้าพูดถึงจะไปแต่ผมว่าจะไปรับตอนเช้านี่แหละ
แกจะมาไหม แกจะมาไหมเนี่ย
ยังสงสัยอยู่ครับผมดูเต็นท์ครับเต็นท์ของท่าน พ่อเอ๊ะครับผมเมื่อคืนไม่ได้สักแต้มเลยโอ้ย
ถ้าแกมาจะได้กู้เนี่ย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาแกเดี๋ยวนี้แหละ ครับผมครับผม โอ้ท่านผู้ชมครับดูนะฮะ
จะได้คู่แห้วละถ่ายพุ่น
บรรยากาศแน่นอนครับผมโอ้โหเช้าตู่วันนี้ครับผมสุดๆครับ แม่เสียดายนะฮะท่าน เจ้าเงาะไม่มาวันนี้ครับผมเมื่อคืนไม่น่าเชื่อไม่ได้สักแต้มฮะเดี๋ยวพักกันสักแป๊บหนึ่งครับผม ท่านผู้ชมครับเวลาต่อมานะครับผมได้เดินทางมาที่บ้านละหาร เพื่อมารับ เจ้าเงาะส่วนพ่อเอ๊ะและท่านคุณเดชนะครับรออยู่ที่ บ้านค่ายหมื่นเท่า ผมกำลังจะผ่าน ซุ้มประตู บ้าน ห้วยยางหมู่ที่สาม ตำบลละหารอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับท่านครับ จากจุดนี้ไปนะครับอีกประมาณสักหนึ่งกิโลนะฮะจะถึงบ้าน ท่านเจ้าง้อครับผม ญาตินะฮะพาชมบรรยากาศนะครับ บ้านตามชนบทครับผม ตามมาอีกครับท่านครับ บรรยากาศนะครับ ระหว่างประมาณกลางบ้านครับผม ดู ตามชนบทก็อย่างนี้แหละครับเช้าๆมาก็ สดใสสดชื่นครับผม ชึบ สักแป๊บจะเลี้ยวซ้าย ไอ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  จุ่ม แน่ แล้วก็จะเลี้ยวขวาอาอัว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  ชุม มาแล้วครับถึงคฤหาสน์บ้านเจ้าง้อครับผมโอ้โห แหมสมาชิกมาต้อนรับผมด้วยครับผมเตรียมตัวยังครับท่านครับ มาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวรถกลับสักหน่อย อืม นั่น ฟึบนะฮะบรรยากาศครับผมที่บ้านท่านเจ้าง้อครับผมเริ่มจากหลังแรกนะหลังสองครับผม สวัสดีครับท่านเจ้าง้อครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ครับ สวัสดีครับไอ้ลูกชาย เอาแพรไปไหนล่ะ เดี๋ยวเตรียมสัมภาระครับผมโอ่งพันปียังอยู่นี่ครับผมแล้วก็ ยุ้งข้าวโบราณครับผมเดี๋ยวตามอีกครับผมชุบ รถคู่ใจแบทแมนหน่องแลนเดอร์ครับผมกำลังสตาร์ทเครื่องรอ เตรียมตัวจะพาท่านจะเงาะ
ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน
เอาดับเครื่องก่อนเลยเอาโอเคโอเคโอเคดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนครับผม ไม่ได้ เนี่ยเตรียมตัวแล้วครับผม อ่าเตรียมตัว เพื่อ ความพร้อม สูงสุด เจ้าเงาะนะครับ เริ่มจัดแต่งสัมภาระครับผม เพื่อเตรียมตัวไปสู่กองบัญชาการ
เส้นทางของคนหาหนู
คือแคมป์เรา
ชีวิต
เฮลซะก่อนครับผม
ต้องสู้
ประมาณสองร้อยหลังครับผม
ไปวันวัน เส้นทาง
ด้วยรถแบทแมนหนองแลนเดอร์
ของคน หาหนูชีวิต
ชุบ
ต้องสู้ ไปวันวัน
เอา ที่เราเคยไปทั้งนั้นแหละจะไปหนองคายจะไปกุดลมไง
หนึ่งกิโล สองร้อยห้าสิบ
นั่นแหละ
หนึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบ
เราไปล่วงหน้าก่อนก็ได้สิ่งสำคัญ ก็คือของและรองเท้าบ
วันไหนเจอหนูฉลาด ไม่ไดู้
ท
สักตัว วันไหนเจอหนูฉลาด ไม่ได้สักตัว
เข้าสู่ฤดูกาลครับผมหมายถึงอาชีพของเขาเลยครับผม
ถ้าโชคดี ได้เจอหนูโง่
พวกเราพร้อมครับผมพวกเราก็คือผมและเจ้าเงาะ
ถ้าโชคดี ได้เจอ
เตรียมตัวออกจากบ้านท่านเลยครับผม
หนูโง่ วันไหนเจอหนูฉลาด
ตามกันครับท่านครับ
ไม่ได้สักตัว วันไหนเจอหนูฉลาด
ท่านผู้ชมครับ
ไม่ได้
ผมและ
สักตัวโอ้เซ็งเว้ย
ท่านเจ้าเงาะนะฮะ ได้มาถึงบ้านทายหมื่นแพ้ว เพื่อ จะไปหา ท่านคุณเดชและ พ่อเอะ เส้นทางคนหาหนูนะฮะ แต่ละเส้นทาง โคตร สบายเลยครับ <laughs> ลำบากเหลือเกิน ท่านผู้ชมดูเอาแล้วกันครับผม
เกี่ยวแบบนั้นคนเกี่ยวเองนะ อ้าว ทำไมคนก็เกี่ยวแบบนั้นเกี่ยวเกี่ยวเนี่ยหรือว่า
ลัดเลาะมาเรื่อยๆครับผม ด้านขวานี้ก็จะเป็นคลองน้ำ
โดนโดน
เส้นทางก็ทุลักทุเลกันพอสมควรเลยครับผม เส้นทางคนหาหนูนะฮะ ตั้งแต่ผมมาได้รู้จักทีมงานห้วยยางครับผม ก่อนที่จะเข้า แคมป์นี่ จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ครับผม ลัดเลาะมาเรื่อย โอ้ยชึบ <laughs> ไก่ยังน้อ ชึบ ชึบ อ๋อมีรถคนเกี่ยวหญ้าด้วยครับผม
แล้วพี่เขาแกต้องมาดักด้วย ว่า
ชึบ ยังครับยังครับผ่านบ้านหลังนี้ก่อนครับเมื่อเช้าผ่านมาจำได้ละใกล้ละใกล้ละอีกแป๊บหนึ่งครับผม ใกล้ละใกล้ละ สังเกตดูจะมีต้นมะพร้าวตายหนึ่งต้น
ก่อนนอน
เป็นหนึ่งต้น
เคยนอนแถวนี้เลย
นะ
ก่อนเคยนอนแถวนี้นะ
แถวนี้เตี๋ย
แถวนี้เคยเคยนอน
อ๋อ
สองครั้งแล้ว
สองครั้งแล้ว
สองครั้งแล้วมานอนแถวนี้ แล้วก็ ข้างหน้า ไปนอนหลายครั้งกัน
อืม
เดี๋ยวเนี่ย ข้างหน้า
เอา
โอ้มันยังไม่เกี่ยวเลย ไปถึงถึงถึงข้างหน้า
มันคือนานถึงแท้
ข้างหน้า
ต้นมะพร้าวตายหนึ่งต้น เป็นหนึ่งต้น
เพิ่งจะ
นานแล้วแล้วครับผม
กำลังจะออกไปเลยล่ะไม่รอดเลย้
เจอไปแล วเจอแล้วครับ
เออเขาจอดไว้แบบนี้ดีรถอ่ะ
นี่แหละเขาเมื่อเช้าไม่ได้จอดงี้นี่หว่า
ถึงมารอ
มาแล้วครับพี่น้องเฮ้ยเขาไปไหนกันน่ะ
โอ้
แสดงว่ายามยังไม่เสร็จเหรอ
กินข้าว
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ปวดขา ไอเอฟแม่เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องห่วงพี่ เขาไปไหนกัน <laughs> เฮ้ยเจอไหมเจอไหม อยู่ไหนอ่ะ เห็นส่งเสียงอ่ะ โอ้ อยู่หลังรถนี่เองเอ้า ได้ด้วยเหรอ ได้ด้วยเหรอเช้าเนี่ย
เอา
โอ้ยได้
เอารถไปรถไปเอาของลง
ไม่เป็นไรผมบอกว่าผมจะรอยามได้ได้ได้กี่ตัว ฮะ
พ่อได้ สองตัวตัวหนึ่ง
พอได้สองตัว
ตายท้องขาวตัวหนึ่งใหญ่หรอก
พอสองตัว
ได้โชว์แล้ว
พอพ่อได้กี่ตัวพ่อ
ในสอง
สองตัวแล้วคุณเด็กกี่ตัว
ไม่ได้
ขาด
ไม่ได้โอ้ยพ่อจะโชว์ด้วยครับผมเดี๋ยวตามกันท่านผู้ชมครับ
ขาดจอนเนี่ย บ้าน
มาดูเมนูคั่วหนูสักหน่อยครับผม ครับ
ชิมดู
หลังมันนูด
แห้งหรือยัง
อื อใกล้แห้งแล้วพ่อต้องเติมน้ำไหม
ไม่ใช่หรอกให้มันแห้งก่อน
อ๋อแห้งเลยใช่ไหมฮะ
เกี่ยวเล่น
นั่น
มันจึงไม่คาว
เกี่ยวอยู่
อ๋อหลักสูตรของเขาก็คือ
เถียงนาต้นตาล มองไป
ถ้าแห้งก็จะไม่คาวครับผม
จะดึงตอนไปถ่ายตายน่ะตอนนั่นน่ะ ตอนแถวการน่ะรอๆนั่นน่ะ
บรรยากาศครับผม
แถวออกเขามาน่ะ
ยังคงเหมือนเดิมครับ
หวานเหมือนเดิม
แบกับดิน
หวานเหมือนเดิม
หอมแล้วหอมแล้ว
<laughs> หอมแล้วหอมแล้วเตะ
หอมแล้ว
มา
หอมแล้ว
เมื่อเช้าเนี่ยขาดความอบอุ่นนะครับผมก็คือ
ไม่ผิดหวัง
ไม่มีเจ้าเงาะครับผมต้องไปรับกันมา ปึ๊บ หอม สุดๆเลยครับผม แน่ มา
รับรองว่าอร่อย
เจ้าเงาะนะครับกุ๊กตัวเก่งนะฮะ มามาคนถึงนี่เลย
ตัวนี้ไม้ค่อยพวก
ตาม
เฮ้ย โอ้ยบ่ได้เอามา
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะฮะ พวกเรานะครับสี่สหายนะครับ
ยังไม่
ได้รวมตัวกันครบครับผม
น่า
คุณมานั่งกินตัว
เมื่อคืนนะครับ พ่อเอะกับคุณเดชนี่ไม่ได้แต้มครับผม
มีรถมาบ่
ช่วงเช้าหลังจากที่เขายามนะฮะได้สองแต้มครับแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ทำอาหาร
เดี๋ยวก่อนนั่นไปค่อยออกไปเขาจะรถเข้ามา
หนึ่งแต้มครับผม แล้วก็ ยังเป็น
ต้องเห็นรถเที่ยวขึ้นรถขึ้นยังขึ้นตัวนั้น
ตัวตัวอยู่
เข้าไปแล้วรถเกี่ยวรถเกี่ยวเกี่ยวไปทงเนี่ยแมนก็เลยสองพันแต่ว่า
ในคล้องนะฮะ หนึ่งแต้มครับผม เป็นผลงานของพ่อเอะครับ
มันยางไปโอ้ยางไปบันมันยางอะไรไปเนี่ย
หลังจากนะครับที่เมื่อเช้านะฮะ
บ้านนี่แหละบ้านนี่ก็ลงไปเนี่ยมอง
ผมเดินทางนะครับ
จาน
ไป
ไป
รับ
คนไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว เอาบ้านเนี่ยบ้านนี่
เจ้าเงาะนะครับที่บ้านละหารครับผมณตอนนี้ครับ
เกี่ยวนี่เนี่ย
ท่านคุณเดชนะครับชำแหละหนู
หันยังบ่เออยังไงร้านมันเกี่ยวนี่
นะฮะ เพื่อจะประกอบอาหารครับผม
สอง
เมนูก็
ไปเนี่ย
น่าจะ
ปลา
ทำอะไรต้องถาม เมนูทำอะไรครับพ่อมันนี่
ขั้วหนูครับ
คั่วหนู เมนูก็จะเป็นคั่วหนูครับผม กองทัพเดินด้วยท้องเสมอครับผม
โอ้เห็นกินสีเสียบพี่เสียบ อดอดบ่ได้
คั่วหนูฮะ
อดบ่ได้
อดบ่ได้
เออ อดบ่ได้ เห็นเสียบเนี่ย
คือชีวิตจริงไม่ใช่ละครหรือหนัง เป็นเรื่องราวสามคนคนหาหนู
เอารถเอารถไปดัง
เป็นอาชีพ เลี้ยงตัว ไปวันๆตื่นแต่เช้า
เห็นนะ
ไปยังจุดหมาย
ตอนเช้ามาหล่นนะ
ไม่มีใคร
กรอบจริงๆครับ
รู้จะเป็นอย่างไร ตื่นแต่เช้า ไปยังจุดหมาย
มันตัว
ไม่มีใคร รู้จะได้น้องหนู ต้องตามดู
ส่วนกระดูกครับผม
ต้องตามดู
นี่ก็คุยไปแบบนี้
บ่มีอยู่บ้านเขาอยู่ไทยบ่มีเนาะ
ผมมีอยู่ มีสองสามหน่อยเนาะ
โอ้โห
อัน
อร่อยมากครับ
มื้อนั้นออกมาจะให้มีแค่ เด็ดเอาแต่ยอดกันใบกับงาบ่เอามา ใส่ตู้เย็นเลย ไปอยู่ให้โอ้ยังผัก ให้ตัว แต่หายเปลี่ยนหนึ่งพี่จะให้ด่า แถวน่ะ มีเบี้ยไปนี่ต่อ
โต๊ะป่า
อยู่วัน
ทีมนี้
แดงแดง
ไม่เคยทำให้
หวยแดงเลยตัวหวยเพิ่มอ่ะ
ผมผิดหวังครับผม
หางหวยเพิ่ม จักหน้าผู้ใดมันก็มันเป็นหน้าไม่แง่การว่าไปไม่ช่วยเขา
ไปทางโน้นเนี่ยมันเยอะ
เบ้า
ขึ้นไปทางกัน
ไปตู้โดนอะไรแดง
วังตุวังอะไรนะเหรอ
ทุกทุก
อยู่ป่าข้าวโพดเขาอะ
ทุก รสชาติอยู่
ยังอยู่หลังคนไหลเอ๊ะ
เยอะ
เที่ยวไปมาดันยังหักมา
ตรงนี้จริงๆครับผม ตลอดจน
ไปกว่าโน้น
บรรยากาศ
กระบังทำพื้นว่ามี
ฉุนดีด้วย
แบบนี้ครับผมความอร่อย
บัดเอามาปลูกบ้านมันจะบ่สนเนาะ
อยู่ตรงนี้จริงๆครับผม
อันไปตัวดินทางดินเหนียวเนี่ยจัง
หลังจากนี้ไปครับผม เราก็ จะไปต่ออีกหนึ่งคืน
สอง
นะ
สอง
สองเหรอ
สองก็ผม ผมมึงได้ไม่ได้ไม่จะคืนเลย
เออสรุปแล้ว <laughs> ที่สองคืนครับผม ฮะ คืนที่ผ่านมาถือว่า
นับหนึ่งไหม
คืนที่ผ่านมาเจ้าง้อบอกว่านับหนึ่งใหม่ครับเพราะว่า ท่านคุณเดชและจ้องท่านท่านคุณเดชและพ่อเอ๊ะไม่ได้ฮะได้แค่ตอนเช้าครับผมพอได้ทำประกอบอาหารครับผมและหนึ่งตัวก็อยู่ในคลองครับผม อีกสองคืนครับต้องตามพวกเราครับนะครับ
สองตัว ทำอาหารตัวหนึ่ง
นะ ยังมีเรื่องราวอะไรอีกมากมายฮะเล่าสู่ฟังใครชอบสไตล์โต๊ะป่านะฮะเป็นรสชาติของหนูนะฮะที่ประกอบนู่นนี่นั่นนะครับ
กูก็เลยอยากกันก่อน
ตามพวกเราได้เต็มที่ครับผมฤดูกาลนี้
ยังไปมา
อีกหลายเดือนครับผม
เรียนทันว่ามันไหนบ้านไม่มีไปมาโอ้
ธันวามกรากุมภามีนา
ต้องสู้ถ่ายคลิป
เมษาครับอีกห้าเดือนครับผมยัง
มันไปครับ
ไปวัน
มีคลิป
วัน
อีกมากมายครับผมคลิป
แล้วที่คำมันมา
เส้นทาง
นี้จะเป็นคลิปที่
ของหน่อง
ว่าเขาเจ้าเขาเรียก
สามในฤดูกาล
ต้องสู้ถ่ายคลิป
เริ่มต้นเดือนธันวาครับผม
หาเห็ดของคุณละ
ตามกันอีกเรื่อยครับท่านครับ
ไปวัน วัน หาคนติดตามหาผู้รับชมผลงาน
ท่านผู้ชมครับ ผมขออนุญาตนะ จบ
หาคนติดตามหาผู้รับชมผลงาน
ทริปนี้นะฮะเป็นคืนที่สามนะฮะของพวกเรานะครับ
ถ้าท่านถูกใจ
หนึ่งแต้มครับผมของพ่อเอ๊ะครับไซส์เท่าไหร่ครับพ่อมามารวมตัวหน่อยมาครับ
แล้วค่อยกด
ครึ่งโลครึ่งโล
ผมทีมงานของเราครับผม
เออลืมแล้วนะนะ
เมื่อท่าน
นะ
ลืม
ทีมประมาณสักถ้าไปแปดขีดได้ไหมพ่อ
ถูกใจ ไม่เป็นไร
เออครึ่ง
โอ้ตัวละหนึ่งโล
ถ้าไม่
ครับสรุปนะของพ่อเอ๊ะนะครับหนึ่งแต้ม
คอม
ตัวตัวนี้
ครับ
เมนต์
ตัวละสี่โล
ตัวตัวนี้ตัวเป็นนะครับ
ก็
ครับตัว
อีกอีกแต้มหนึ่งก็
ตัว ตัวละสี่โลครับ ตัวละสี่โล
ที่ทำอาหารครับผมในเช้าวันนี้ครับผมครับ เราก็จะไปต่อกันอีกนะครับ ดูซิว่าเราจะไปที่ไหนครับผมพวกเราสู้ไหมครับสู้ไหมโอ้
โอ้
โอเคครับผมขอบพระคุณครับพ่อเอครับ ผมเจ้าง้อครับผมท่านคุณเดชครับ
ครับ
ตามเราอีกครับท่านครับ
ตามไปดู
จะ จะเป็นคืนที่สี่ครับผม ไปกัน